สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จักเว้าผิดเว้าถูกแล้ว <laughs> ขั้นที่สองนะครับมื้อนี้ แรงๆนะครับบรรยากาศสี่โมงครึ่งแล้วนะครับสี่โมงแลง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คุณพ่อ อวยพรนะครับ นี่คุณพ่อเพิ่นยืนมือคันหลังเป็นลูกค้าเกรดเอนะครับเพิ่นไปมือเช้านี่เด้ครับอ้ายเพิ่นนั่น ครับเซลกาก็ขี่แอปปุ๊บปั๊บเลยครับบายมาผลออกอนุมัติส่งเลยนะครับ บ่อนุมัติก็ส่งนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเกรด A A พัดนะครับ <laughs> ขอขอเถ้าแก่ส่งก่อนเลยนะครับ มาตรฐานนี่เอา <laughs> ครับอันนี้พ่อเพิ่นดาวอยู่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์มันดาวอยู่หกหมื่นสองนะครับดาวอยู่หกหมื่นสองเซลกาซอยเพิ่นห้าหมื่นนี่คันนี้นะครับมือนี่เพิ่นใส่เงินเจ้าของอยู่หมื่นสอง ครับมาตรฐานบ่ <laughs> ลืมบอกชื่อบ้านนะครับบ้านพอกนะครับ บ้านพอกตำบลกฤษณาครับกฤษณาอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ละกับวังหินนะครับต่อเขตกันนะครับนี่คุณพ่อมันเป็นลูกค้าเก่า มีหกล้อพร้อมเด้เพิ่นรถใหม่เลยนะครับ มากับเสี่ยวอุ่มกับปลาเดชคือเก่านะครับ อ่างวดนะครับงวดคุณพ่อเพิ่นได้ส่วนลดดอกเบี้ยอยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่นเป็นลูกค้าเก่าเกรด A นะครับงวดเพิ่นอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท นะครับแปดปีนะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน เพิ่นเอางวดย่อยนำนะครับ ตามที่จริงแล้วเพิ่นบ่เอาก็ได้นะครับงวดย่อย แต่เพิ่นเอางวดย่อยนำครับดอกเบี้ยมันก็ได้ส่วนลดดอกเบี้ยอยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า มันให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าที่ประวัติการชำระดีผ่อนชำระดีนะครับ ประมาณนี้เอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ผานพ่วนใส่ปลาเดียกับเซลอุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเงินสดโปรโมชั่นอื่นๆสิเว้าสู่ฟังหลังจากใส่ผานพ่วนแล้วครับผม นะ <laughs> ครับ เพิ่นใส่พานแล้วเรียบร้อยนะครับเหงื่อแตกสะเลย <laughs> ของแถมสองรถพ่วง <laughs> เศร้าหามหาบเลยครับ เพิ่นมาอยู่ทงอยู่หน้าโอ้ยสำบายครับบรรยากาศดีแฮง สำหรับหาสิบแรงนะครับ โปรดาวเริ่มต้นนะครับ มันดาวเริ่มต้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นลูกค้าเกรด A A พัดนะครับอันนี้ฟรีดาวได้ทุกกรณีทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่เอางวดย่อยก็ได้นะครับอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ใส่คนค้ำแต่ว่าเพิ่นเอางวดย่อย <laughs> อ่าดาวเริ่มต้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้าทั่วไปลูกค้าใหม่นะครับ หกหมื่นสองพัน นะครับเซลกะซอยอยู่ สี่หมื่น มือรับรถใส่เงินอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับค่างวดกับปีละแสน แสนสามหมื่น แปดพัน หลักร้อยคือจำบ่ได้เนาะบัด <laughs> กว่าบาทนะครับ มาตรฐาน พานนี่เป็นสองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับ ไทยลึกยังแกนโลกเพิ่นว่า
ขึ้นลงแล้วก็สิดึงอันนั้นนี่ขึ้น
อ่า
ครับไง
เป็นจังใดงามเนาะเนาะมาอยู่จังสี่ พอเราย่างสำรวจเรามีเคยมีสี่เจ็ด กับสามหกครับ บ่ได้ใส่เราเลยขายเราเลยซื้อใหม่บัดนี้ เราอยากใส่อีก <laughs> เพิ่นเพิ่งไปจาก YouTube นะครับโทรหาเซลกาเมื่อวานนะครับมื้อเช้าเพิ่นเข้าไป
ผมว่าขึ้นฮอด
พอสิเอามื้อนี้เลยว่าซั่นแล้วว่าจัดให้เลยดีครับบ่มีปัญหา
ขึ้นฮอดดอกข้าขึ้นขึ้นฮอดอยู่
<laughs> เพิ่นไปเลือกเองนะครับมื้อเช้านี้อยากได้ยางโอตานีล่ะแต่ได้ยางโอตานีบ่ทันได้เข้าครับ ก็เลยเอายันดันลอบ พอเพิ่นจะได้ใช้งานแล้วพูดแนมไปไกลๆเพิ่นเพิ่นกำลังขุดดินอยู่พุ่นหกล้อเพิ่นก็จอดอยู่พุ่น ครับ นี่เดี๋ยวคันหนึ่งกำลังเรียนขนดินอยู่นี่ ทีมงานเพิ่นนะครับ มาทานบ่ <laughs> นะครับ ราคาเงินสดนะครับราคาเงินสดอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นคือกันจังซี่ละนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พรบทะเบียนแถมอื่นๆอีกสองรถพ่วงนะครับมาทานเขา <laughs> สี่สิบ ดาวอยู่หมื่นสี่นะครับเริ่มต้นหมื่นสี่ บินมันสำปะหลังก็ยังสามารถเอามาลดดอกเบี้ยได้นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใครก็บ่เอามาลดใส่แต่บินนะครับ ใส่แต่บิน ใบเสร็จนั่นแหละมันเป็นกับบินนั่นแหละเนาะ <laughs> ใบเสร็จการขายมันนะครับ ใบเสร็จการขายมัน เอามาลดดอกเบี้ยได้ใส่สองถึงห้าแผ่นนะครับ นี่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนำตัวนี้ บ้านพอกนะครับหมู่ห้าตำบลกฤษณา อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรเราก็มีได้อยู่นี่เด้อ <laughs> มาทานวะ <laughs> นะครับเอา พอหอมปากหอมคอมืออื่นนี่ส่งของพี่อภัสราพี่อภัสรา อยู่ตำบลพระล้านนะครับ อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ส่งพี่ประพันธ์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคือกัน อยู่อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอผลประเมินอีกนะครับยังไม่ทันได้ออกนะครับ ผลออกเดี๋ยวเซลกาแจ้งให้ทราบ คลิปต่อไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ก็เสียไว้เพียงส่ำนี้กันก่อนนะครับจังพอกันใหม่คลิปหน้านะครับมื้ออื่นอยู่อำเภอ นาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปคือเก่า <laughs> นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ